ขอบคุณคุณพ่อชลิตมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆให้กับน้องชมพู่นะคะ นี่นะคะ ขอให้คุณพ่อนะคะ และครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะ ที่ท่านรักและเมตตาชาวช้างนะคะ เสมอมานะคะ คุณพ่อจ๋าขอขอบคุณคุณพ่อชลิตเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณพ่อจ๋านะคะ วันนี้ที่ท่านเมตตาปิดร้านนะคะ ให้กับน้องชมพู่นะคะ นี่นะคะ ได้ทานเกือบเต็มเข่งเลยค่ะพ่อจ๋านะคะ เพิ่งอาบน้ำนะคะ ตัวดำปิดเลย นี่นะคะ กินคำใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อจ๋านะคะ